ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานสูง ในบางน้ำผึ้ง ซึ่งด้านนู้นก็เป็นตลาดน้ำบางน้ำผึ้งมีทางเดิน เข้าไป ทางเดินเลียบคลอง คลองบางน้ำผึ้งไป มาถึงตรงนี้ก็ สิบเจ็ดกิโลเมตร สี่สิบสอง เมตร จากเจริญกรุงหนึ่งร้อยสาม ผมเข้ามาทาง ซอยเพชรหึงยี่สิบสองตรงนั้นอยู่ที่ สิบสี่จุดสิบสอง มาถึงตรงนี้ก็ประมาณ สามกิโลเมตรครึ่งนะฮะมาถึงมาออกซอย บัวพึ่งพัฒนาซอยสอง มาถึงตรงนี้ก็ สิบอ่าสามกิโลเมตรครึ่ง ครับด้านขวาก็จะเป็น คลอง ออกไป ถึง แม่น้ำเจ้าพระยาและมีทางเลียบคลองไปเรื่อยๆ ครับที่เราที่ผมเคยพาไปดูนะมีประตูน้ำเปิดปิด กั้น ตัวนี้เรียกสะพานสูงเพราะว่า มีวินจักรยาน ซึ่งรับส่งผู้โดยสารโดยมากที่เป็นนักท่องเที่ยวอ่ะมาเที่ยวตลาด จาก ท่าเรือวัดบางน้ำผึ้งนอกมาถึงตรงนี้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพา เข้าตามซอยเล็กเพื่อทำ เพิ่ม ระยะกิโลเมตรให้ได้ สามสิบกิโลเมตรจากบ้านที่เจริญกรุงหนึ่งร้อยสามนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าพาเข้าซอยเจ็ด ข้างหน้า บัวพึ่งพนาซอยเจ็ดนะฮะ มีวินมอเตอร์ไซค์ ครับอันนี้ก็เป็นทางที่เคยพาพลมา วนรอบ สิบกิโลเมตร อันนี้ผมจะเริ่มเพิ่มระยะทางนะ ตอนนี้ก็มีทางเข้าหมู่บ้านบัวพึ่งท่องเที่ยวนะ ซอยที่ผมจะพาเข้าใน ใน คราวนี้ก็จะ เป็นซอยใหญ่อ่าเป็นถนนใหญ่เหมือนกันไม่ใช่ไม่ใช่ถนนเล็ก ไม่ใช่สะพานเล็กๆนะ ตอนนี้ก็ถึงบัวพึ่งพัฒนาซอยเจ็ดนะฮะปั่นมาจากสะพานสูงตะกี้นี้ก็ ประมาณสี่ร้อย เมตรกว่าๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าซอย เพื่อจะวน ระยะทาง เพื่อเดี๋ยวจะมาออกเส้นนี้อีกทีแหละฮะตรงหัวโค้งก่อนทางเข้าวัดบางน้ำผึ้งฮะ จะขับไปตรงนี้อ่าปั่นจากตรงนี้ไปก็ประมาณสาม สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรนะฮะ จะมีโค้ง เดี๋ยวผมจะมาออกทางนั้นนะครับ ทางนี้อีกเหมือนกันนะที่จะ พาไป เข้าทาง ด้านหลังของ ตลาดบางน้ำผึ้งได้ ซึ่งเข้าไปทางสวนเพลง ที่มามีคาราโอเกะร้องกัน ซ้ายอีกทีหนึ่งตรงตันฮะ ซึ่งซอยที่ว่าก็จะเป็น จะเลี้ยวซ้ายด้านหน้าเนี่ยจะมีร้านวาเพชรเป็นจุดสังเกต เป็นซอยหน้าร้านวาเพชรนะ อันนี้คือร้านวาเพชร ซอยซ้ายนี้ก็จะไปด้านหลัง แต่ผมจะตรงไปเพื่อจะไป วน เพิ่มระยะทาง สิบเจ็ด ขวา ครับตอนนี้ก็เป็นชุมชน ครับ ถนนใหญ่ขับสบายหน่อยเพิ่มระยะทางได้ ครับตรงนี้สวยฮะ พื้นถนนจะเป็นสีส้มเลย ต่อระยะทางเพราะว่าข้างบน เป็นต้นดอกหางนกยูงที่ว่า ร่มครึ้มฮะ ครึ้มด้วยต้นหางนกยูง ครับช่วงนี้หางนกยูงบานสะพรั่ง มีบางช่วงที่ ช่อชัยพฤกษ์ เหลืองอร่าม พื้นถนนก็จะ เป็นสีเหลืองเลย นี่ ซึ่งช่อชัยพฤกษ์นั้นร่วงไปแล้ว เดี๋ยวขวาอีกทีหนึ่ง หางนกยูง ปั่นสบายๆมีร้านค้าร้าน ก๋วยเตี๋ยวร้าน อันนี้ไม่ค่อยมีใครปั๊มมาปั่นแล้วเพราะว่า มันค่อนข้าง ซอกแซกนิดหน่อยต้องรู้ สองข้างทางก็เป็นสวนของชาวบ้านครับ ส่วนมากที่นี่จะมะพร้าวเยอะต้นสวนร่องมะพร้าว กล้วยน้ำว้า สะพานเล็กนี้ก็จะไปออกถนน บัวพึ่งได้นะ ผมเลี้ยวซ้าย อาจจะมีบางช่วงที่ผมอาจจะ ซ้ำเพราะว่า แต่นิดหน่อยครับผ่านทางเดิมนิดหน่อย แต่เป็นการสวนทางขึ้นมา ครับระวังคอสะพาน ที่นี่นะฮะเพราะว่า ค่อนข้างจะหักเพราะว่าการ ระยะเวลา ดินทรุด ของคอสะพานเขาทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่ผมจะพาไปออกก็เป็นซอยคลองแพพัฒนา อยู่ในเส้นบัวพึ่งพัฒนานี่เหมือนกัน ลูกระนาดเยอะครับแถวนี้เพราะว่าชุมชนเยอะ มอเตอร์ไซค์ขับรถเร็ว ขับเร็วแล้วก็รถอาจจะขับเร็วก็ทำให้อันตรายต่อ สวัสดิภาพของ ชาวบ้าน บ้านอันนี้ร่มเย็นนะ สวยๆเยอะ เป็นหมู่บ้านที่ ถ้ามีที่ก็น่ามาปลูกอยู่ สร้างใหม่กันเยอะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา สังเกตมีหมูมีเสือมีลิง ซอยนี้ เป็นรูปปั้น วันนี้แดดก็มาเร็ว เหมือนเดิม เพราะว่าฝนก็ซาไปแล้วแต่ ครับเดี๋ยวผมจะลาพา เลี้ยวขวา ด้านที่มีรถยนต์ออกมา เพื่อจะไปออก ทางโค้งก่อนบางน้ำผึ้งถ้าเกิดเราตรงไปก็จะไป ที่ ซอยคลองแพรพัฒนา ผมจะเลี้ยวขวา ตอนนี้ก็อยู่ที่กิโลเมตรที่ สิบเก้า จุดสี่สิบ เวลา แปดโมง แปดโมงยี่สิบห้านาที ครับปั่นไปเรื่อยๆฮะ มีสะพานข้ามคลองที่ ต้องระวังหน่อยเพราะว่าที่ว่ามันจะ คอสะพานจะทรุดตัวนะ ทำให้เป็นรอย ไม่เรียบ ครับตรงนี้ก็มาปั่น ปั่น รอบขาได้ สบายสบาย ในสวน เนี่ยสะพาน ยังมีอยู่ให้เห็นในนี้นะ ยังทำกันอยู่ แต่บางส่วนก็ดูรกร้างนะ แต่น่าทำไว้นะครับพื้นที่อย่างนี้ สองสามไร่เนี่ยโห ชีวิตพอเพียงเลยครับ เสียงนก มีนกบินอยู่ข้างบน หมาสวนไม่ใช่หมาป่า <laughs> ตัวอ้วนปกเลยสองตัว หนีเลย ทาง เรียบนะครับ เป็นอะไรที่ ในสวนเขาทำได้ขนาดนี้ ยอมรับเขานะ พัฒนาได้ดีนะ ตรงนี้ระวังครับ ค่อนข้าง หน่อย จับแผ่นให้มั่นนะ ครับเดี๋ยวก็จะออกโค้งแล้ว โค้งตรงก่อนวัด บางน้ำผึ้งนอก ครับวนเล่น เพื่อเพิ่มระยะ ทาง เพิ่มคุณค่าให้การปั่น ฟาร์มเพาะเห็ดช่างแดง แต่นี้ผมไม่ทราบ เป็นชื่อซอยอะไรนะเพราะมันไม่ไม่มีป้ายบอก แต่สังเกตเป็น เขาจะเรียกว่าฟาร์มเพาะเห็ดช่างแดงอยู่ ครับนี่ก็มาถึงโค้ง ก่อนที่จะถึงวัดบางน้ำผึ้งนอกนะมาถึงตรงนี้ก็ยี่สิบกิโลเมตรสี่สิบสามเมตรกิโลกว่าๆซึ่งผมเมื่อกี้เราออกมาจากซอย หัวพึ่งพัฒนาเจ็ด ตะกี้นะฮะประมาณสามร้อยเมตรนะปั่นมาตรงนี้ อ้อมมาได้รอรอกิโลนึงก็โอเคครับ เวลาแปดโมงยี่สิบเก้านาที ยี่สิบจุดสี่สิบสาม ปั่นเหมาะจากซอยจากตะกี้นี้เดี๋ยวผมจะ พาปั่นอันนี้ก็เป็นเส้นทางเดิม เส้นบัวพึ่งพัฒนาที่ ปั่นรอบใหญ่สิบกิโลเมตร เราจะพาผ่าน วัดบางน้ำผึ้งนอก ซึ่งเป็นมีท่าเรือข้าม ฟากไปฝั่งบางนาได้ด้านสรรพวุธ ครับแวะในวันนี้ก็มีสวนอ่า ห้องน้ำสาธารณะทำใหม่ฮะเข้าไปอยู่ด้านขวามือประมาณสองร้อยเมตรอยู่ขวามือ ครับปั่นมาประมาณสองร้อยเมตรก็จะถึงวัดบางน้ำผึ้งนอก เดี๋ยวเราจะพาผ่านต่อไปเพื่อเข้าซอยคลองแพรพัฒนาเดี๋ยวเจอกันครับ